ทีนี้เรามาดูที่วิธีการอ่านกราฟนะครับ ของตัว Forex นะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอนะครับ วิธีการอ่านกราฟหลักๆนะครับ ในตลาด Forex นะครับ ตัวกราฟนะครับสามารถที่จะแบ่งออกเป็น สาม แบบใหญ่ๆนะครับ แบบแรกก็คือแบบ line chart นะครับ ก็คือว่าเป็นกราฟเส้นนะครับ แบบที่สองก็คือว่า bar chart นะครับ ก็คือเป็นกราฟแท่งนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเป็น candlestick chart หรือว่าเป็นกราฟแท่งเทียน นะครับ ซึ่งทั้ง สาม แบบนี้นะครับ ตัวที่ ตัวกราฟที่มีการใช้งานแล้วก็แพร่หลายมากที่สุดก็คือเป็นแบบ candlestick chart นะครับ หรือว่ากราฟแท่งเทียนนะครับ ซึ่งกราฟแท่งเทียนนั้นนะครับ ข้อดีของกราฟแท่งเทียนก็คือว่าเราสามารถที่จะ วิเคราะห์นะครับการเคลื่อนการเคลื่อนไหวของราคานะครับ ใน time frame หนึ่งได้นะครับ จากการดูกราฟแค่กราฟแท่งเดียวนะครับ ว่าราคามีการเคลื่อนที่ไปนะครับ สูงนะครับสวิงไป high ที่ราคาไหนนะครับ ต่ำสุดที่ราคาไหน เปิดปิดที่ราคาไหนนะครับ เราใช้วิธีการดูจาก candlestick chart นะครับ จะเป็นกราฟวิธีการดูที่ง่ายที่สุดนะครับ จริงๆ แนวคิดของ candlestick chart กับ bar chart จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือแนวคิดของราคาเปิดราคาปิดราคา high ราคา low นะครับ แต่ว่าวิธีการแสดงผลนะครับ ของตัวราคาเปิดกับราคาปิดนะครับ จะเป็น ตัวแท่งนะครับ ขีด ออกไปทางซ้ายทางขวานะครับ แต่ตัว candlestick ที่เป็นตัวแท่งเทียนนะครับ จะแสดงจากตัวเนื้อเทียนนะครับ ที่เป็นตัว body นะครับ ที่เป็นตัวทึบนะครับทำให้เราสามารถที่จะ มองเห็นภาพได้ง่ายกว่า bar chart นะครับ ดังนั้นในการวิเคราะห์ทางเทคนิค นะครับเขาจะใช้ตัว candlestick chart มากที่สุด นะครับ ทีนี้ ในตัว candlestick chart นะครับ เรามาดูแนวคิดหลักๆวิธีการอ่านตัวกราฟ candlestick chart เป็นยังไงนะครับ candlestick chart นะครับ หรือว่ากราฟแท่งเทียนนั้นนะครับ หลักๆในกราฟหนึ่งแท่งนะจะจะประกอบไปประกอบไปด้วยราคานะครับ ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ การเคลื่อนไหวของราคาจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ สี่ จุด นะครับ ในกราฟหนึ่งแท่งนะครับ ก็คือมี high มี low มี open แล้วก็มี close นะครับ ตัว high ก็คือจุดที่ราคาขึ้นไปทำสูงสุดนะครับ ตัว low ก็คือจุดจุดที่ราคามีการเคลื่อนไหวต่ำที่สุด นะครับ ส่วน open นะครับก็คือเป็นจุดที่ราคาเปิดนะครับณ time frame นั้นๆนะครับ close ก็คือเป็นจุดที่ราคาปิดนะครับ ก่อนที่จะหมดแท่งตัวนั้นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นแท่งใหม่ นะครับ ทีนี้แท่งนะครับ ตัวเนื้อตัว body นะครับของตัวแท่งเทียนตัวนี้นะครับ จะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับ จะสังเกตว่าตัว high กับตัว low ตัวนี้นะครับ ใช้วิธีการอ่านเหมือนกันนะครับ ทั้งสองแท่ง แต่จุดที่ต่างกันนะครับ ของตัวของแท่งนี้ก็คือว่าตัว Open กับตัว Close คือราคาเปิดกับราคาปิดนะครับ ถ้าในกรณีที่ราคานะครับทำการเปิดต่ำนะครับ แล้วก็ปิดสูง นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าณ time frame นั้นๆนะครับ ราคามีการเคลื่อนที่ขึ้น นะครับ แนวโน้มของราคามีการมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับ ตรงข้ามกันครับในกรณีที่ ราคามีการเปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าณ time frame นั้นๆนะครับ ราคามีการเคลื่อนที่นะครับลง นะครับ นะครับ เพราะว่าเปิดสูงก็ปิดต่ำราคามีการเคลื่อนที่ลงนะครับ ก่อนที่จะขึ้นแท่งใหม่ก็หมายถึงว่าแท่งนั้นนะครับ ราคามีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงนั่นเอง นะครับ ซึ่งรายละเอียดในการวิเคราะห์ ราคานะครับ การใช้ indicator นะครับ การดู pattern หรือไม่ก็ การวิเคราะห์กราฟแท่งเทียนนะครับ ผมก็จะนำเสนอในอีกในส่วนของการวิเคราะห์ ในคอร์สของ Advanced นะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ทางแท่งเทียนนะครับ ทีนี้ในพื้นฐานของการอ่านกราฟนะครับ แท่งเทียนก็คือจะมีในลักษณะที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่า เราสามารถดูราคา low high แล้วก็ open close ได้นะครับ จุด low จุด high นะครับ ทั้งสองแบบนี้จะเหมือนกันนะครับ จะต่างแค่จุด open ที่ราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดราคาปิดแค่นั้นเองนะครับ ถ้าราคาเปิดต่ำปิดสูงนะครับ กราฟก็จะมีการราคาก็จะมีแนวโน้มที่ปรับตัวขึ้นนะครับ ถ้าเปิดสูงก็ปิดต่ำนะครับณ time frame นั้นราคาก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลง นะครับ ทีนี้ผม ขอ โยงกลับมาที่ตัวโปรแกรม MetaTrader นะครับ เพื่อที่จะให้มาให้มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมเปิดเปิดกราฟตัว Euro ยู เอส ดี นะครับ แบบ time frame ต่อหนึ่งวันนะครับ ทีนี้จะสังเกตว่าในส่วนของ ชนิดของกราฟนะครับ ก็จะแสดงอยู่ด้านบนนี้นะครับ ก็คือเป็น line chart candlestick นะครับ แล้วก็ bar chart ที่นำเสนอไป นะครับ ทีนี้ผมเลือกที่ bar chart อ่าโทษทีครับ ผมเลือกที่ line chart ก่อนนะครับ จะสังเกตว่า line chart นี่เป็นกราฟเส้นนะครับ ซึ่งกราฟเส้นตัวนี้นะครับ ก็จะคำนวณจากราคาปิดของแต่ละ time frame นะครับ ของแต่ละแท่งนั่นเอง นะครับ ทีนี้ในกรณีนี้ผมเลือกที่กราฟที่ time frame เป็นรายวัน นะครับ จะสังเกตว่า กราฟก็จะมีการเคลื่อนที่โดยการพลอตไอตัวจุด นะครับ ที่ราคาปิดนะครับของแต่ละแท่งที่เป็นรายวันนะครับ ผมยกตัวอย่างก่อนที่จะเลื่อนเป็นตัว line chart นะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับ แท่งที่เป็นแท่งสีขาวตัวนี้นะครับ หมายถึงว่าราคาเปิดสูงนะครับ แล้วก็ปิดต่ำนะครับ หมายถึงราคามีการปรับตัวลงในวันนั้นนะครับเพราะว่าไอตัว time frame ตัวนี้แทน time frame ต่อหนึ่งวันนะครับ แท่งนี้นะครับ ราคาเปิดต่ำแล้วก็ปิดสูงนะครับ นั่นคือราคาณของวันนั้นมีการเคลื่อนที่ขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ในกรณีที่เรามีการเซตนะครับเซตค่าของตัวกราฟให้เป็นสีแบบต่างๆนั้นนะครับเราก็สามารถเซตได้นะครับ ผมจะนำเสนอใน ส่วนของพื้นฐานการใช้งานตัว MetaTrader นะครับ แต่ว่าในลักษณะของกราฟที่เป็น default เมื่อในกรณีที่เรามีการเปิดตัวโปรแกรมมาครั้งแรกนะครับ จะเป็นสีทึบสีขาวตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น โทษทีครับเป็นสีใสตัวนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่มีการเปิดต่ำปิดสูง แล้วก็จะเป็นสีทึบสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่มีการเปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ line chart นะครับ จะสังเกตว่าถ้าผมเปลี่ยน นะครับเป็น line chart ปุ๊บนะครับ จุดที่จะพลอตของแท่งนี้นะครับ ก็จะเป็นราคาปิดคือจุดนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ฮะคือจุดนี้เป็นราคาปิด นะครับของแท่ง นะครับ ส่วนราคานี้นะครับ แท่งนี้นะครับของวันนี้ราคาปิดก็จะเป็นแท่งนี้นะครับ ถ้ามองสามแท่งนี้ต่อกันนะครับ จะสังเกตว่าราคาจะมีการเชื่อมจากราคาปิดแท่งนี้ แท่งนี้ นะครับ แล้วก็มาปิดที่แท่งนี้นะครับ เพราะว่าแท่งนี้ปิดต่ำนะครับ ราคามีการเคลื่อนที่ลง สามจุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ลองดูนะครับ นะฮะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบตัว bar chart กันบ้างนะครับ bar chart ก็คือมีลักษณะแนวคิดในการอ่านราคาคล้ายๆกับ candlestick นะครับ แต่ว่า bar chart จะจะใช้วิธีการเป็นใช้แท่ง นะครับ ยื่นออกมาจากตัว แท่งราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะครับ ราคา high กับ low นะครับ ใช้วิธีการอ่านเหมือนกันนะครับ ก็คือจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุด นะครับ ส่วนราคา Open นะครับ ราคา Open ถ้าเป็นตัว bar chart นะครับ ก็จะเป็นแง่งมาทางซ้ายมือนะครับ ส่วนราคาปิดจะเป็นแง่งออกมาทางขวามือนะครับ คือราคาเปิดแง่งจะอยู่ซ้าย ราคาปิดแง่งจะอยู่ขวานะครับ ถ้าเป็นแท่งนี้นะครับ สังเกตว่าแง่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะราคาเปิดเปิดต่ำปิดสูงนะครับ สังเกตดูนะครับ นะครับ แง่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วตัวนี้แง่งก็อยู่ฝั่งนี้เพราะว่าปิดสูงนะครับ ทีนี้เรามาดูราคาที่เป็นมีการเคลื่อนที่นะครับ ลงบ้างนะครับ เปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำนะครับ นั่นก็หมายถึงว่า high low นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่านเหมือน candlestick เหมือนกันนะครับ แต่ตัวราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดที่อยู่ซ้ายนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะนะครับ เพราะว่าเปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำนะครับ สังเกตดูนะครับ แท่งนี้นะครับที่เป็นแท่งราคามีการเคลื่อนที่ลงนะครับ เปิดก็จะอยู่บนนะครับ เพราะว่าราคาเปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำนั่นเองนะครับ ทีนี้แนวคิดในการใช้กราฟนะครับของตัว Forex ตัวนี้ก็คือว่าเราจะใช้กราฟ candlestick นะครับ วิเคราะห์เสมอนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าข้อดีของตัว candlestick นั้นนะครับ เราสามารถที่จะรู้การเคลื่อนไหวของราคาณ time frame นั้นๆนะครับ ผมจะเปลี่ยน time frame ต่างๆนะครับ เป็นรายสี่ชั่วโมง รายหนึ่งชั่วโมงนะครับ ซึ่งแนวคิดในการอ่านกราฟ candlestick นะครับ เราสามารถที่จะรู้การเคลื่อนไหวของราคาณ time frame นั้นๆได้นะครับ ว่าราคามีการเคลื่อนที่ไปสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่ำมากน้อยแค่ไหน เปิดแค่ไหน ปิดแค่ไหนนะครับ แต่ในกรณีที่เราใช้ line chart นะครับ ที่ไม่เป็นที่นิยมมากก็เพราะว่า line chart มันจะคำนวณที่ราคาปิดอย่างเดียวนะครับ สังเกตว่าคำนวณเป็นราคาปิดอย่างเดียว ราคาจะมีการเคลื่อนที่เชื่อมตามจุดต่างๆนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าณจุดที่ time frame นั้นนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ราคามีการเคลื่อนที่ไปทิศทางใดบ้างนะครับ ตัว line chart เราไม่สามารถที่จะอ่านตัวอารมณ์ของตลาดได้ นะครับ ดังนั้นนะครับตัว candlestick จึงเป็นกราฟที่เหมาะสมที่สุดที่ใช้ในการวิเคราะห์นะครับทางเทคนิค นะครับ จากวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้พื้นฐานของการอ่านกราฟพื้นฐานนะครับ ตั้งแต่ตัว line chart นะครับ bar chart แล้วก็ candlestick นะครับ ตัวแนวคิดที่เราใช้ในการวิเคราะห์หลักก็คือเราจะใช้ candlestick นะครับหรือว่ากราฟแท่งเทียนอย่างเดียวแค่นั้น นะครับ ส่วนราคาที่เราทำการเรียนรู้วันนี้ก็คือว่าวิธีการอ่านกราฟนะครับ high low open close นั่นเองนะครับ high low นะครับก็คือจุดสูงสุดต่ำสุดนะครับ open กับ close จะต่างกันตรงที่ว่าถ้าราคามีการเปิดต่ำแล้วก็ปิดสูง ก็หมายถึงว่าราคามีการเคลื่อนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในตัว time frame นั้นๆอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับ ราคาเปิดต่ำตรงนี้ปิดสูงนะครับหมายถึงว่าชั่วโมงนี้ราคามีการเคลื่อนที่ขึ้น ตรงข้ามกันตรงข้ามกันนะครับ ในกรณีที่ราคามีการเปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำนะครับอย่างเช่นแท่งนี้ชั่วโมงนี้นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าในชั่วโมงนี้ราคามีการเคลื่อนที่ลงนั่นเองนะครับ ก็คือเปิดสูงแล้วก็ปิดต่ำ นะครับ นี่คือแนวคิดในการอ่านกราฟพื้นฐานนะครับของ Forex นั่นเองนะครับ นะครับ ทีนี้ในส่วนของวิดีโอชุดนี้นะครับจะทำให้ท่านนักลงทุนทราบพื้นฐานของการอ่านกราฟทางเทคนิคนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นฐาน ที่สำคัญที่เราจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์ทางเทคนิคใน part ของตัว Advanced ต่อไปนะครับ จากการอ่านกราฟทางเทคนิคตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปต่อยอดหรือว่านำไปวิเคราะห์ นะครับ เพิ่มเติมในกรณีที่เราต้องการที่จะอ่านแนวโน้ม แล้วก็หาเป้าหมายของราคาในการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ เพื่อใช้ในการเก็งกำไรนะครับ แล้วก็คาดการณ์ทิศทางของราคาใน Forex ต่อไป นะครับหวังว่าวิดีโอชุดนี้จะครับจะทำให้นักลงทุนเข้าใจเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของการอ่านกราฟทางเทคนิคนะครับ แนวคิดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมว่าความรู้กลยุทธ์ แล้วก็การบริหารเงินทุนรวมทั้งจิตวิทยาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการลงทุนในตลาด Forex นะครับ